สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้มาเยี่ยมปู่ทวดอายุ 90 นะครับ ซึ่งมาเจอต้นสมุนไพรและก็ไม้มงคลที่ ไม่คิดว่าจะได้เจอนะครับ เคยเห็น ลูกเคยเห็นผลอยู่บ้าง แต่ว่าวันนี้มาเจอนี่คือต้นครับ นี่คือต้นครับ และนี่คือผลที่แห้งแล้วนะครับ ผลที่แห้งแล้ว นี่ครับ จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ครับ นี่คือผลที่สุกแล้วแห้งแล้วจะมีลักษณะเป็นอย่างนี้เห็นไหม มันเหมือนอะไรครับ นี่ครับ แล้วก็ไปดูใบฮะนี่ใบครับ แล้วก็นี่ลูก ลูกจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ ท่านรู้จักหรือยังฮะ นี่เขาเรียกว่าต้น พญาครุฑครับ ต้นพญาครุฑนี่คนโบราณเราสมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายายเรานี่ เชื่อว่า ผลของเขาเนี่ยครับ ถ้าหากว่าเราไปเก็บหรือว่าไปเสกเป็นมงคลแล้วก็เป็นผลไม้ที่ กันงู กันสัตว์ที่มีเขี้ยวมีพิษได้ทั้งหมดเลยนะครับ โอ้โหนี่ผมก็ไม่คิดว่าจะได้เจอต้นจริงนะฮะนี่ได้เจอเหลืออยู่2ต้นนี่ครับ นี่ครับเหลืออยู่2ต้นนะ นี่ครับ น่าดูชมมากลูกดกด้วยครับนี่ครับ ลูกดกด้วยครับเดี๋ยวสรรพคุณทางสมุนไพรเราค่อยดูกันอีกทีนะฮะ แต่ว่าวันนี้เพิ่งมาเจอปั๊บเนี่ยมันก็นึกไม่ออกแต่ก็กันงูเงี้ยวเขี้ยวตะขาบได้แน่นอนนะครับ ที่กันได้เนี่ยนะครับเหตุผลทางวิทยาศาสตร์เลยก็ดูเนี่ยนะฮะลูกเขาเนี่ยตรงนี้ครับ เนี่ยเกาะฮะ เนี่ยเกาะแน่นด้วยครับเนี่ย สามารถจิกเข้าใน เนื้อหนังได้เลยนะครับ นี่ครับดูพวงของลูกเขาเป็นพวงๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับนี่แหละครับ เขี้ยวพญาครุฑหรือว่าต้นพญาครุฑนะครับ ที่เป็นไม้มงคลที่หายากแล้วก็น่าจะใกล้สูญพันธุ์แล้วนี่ผมมาเห็นนะฮะ เห็น2ต้นแต่ว่าต้นหนึ่งเหมือนจะยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าต้นนี้รู้สึกจะแห้งแล้ว เนี่ยนะครับ นี่นะฮะจะแห้งแล้วเนี่ยครับ เนี่ยคือเขี้ยวพญาครุฑนะครับ นี่ครับ เขี้ยวพญาครุฑนะครับ
ไม่ได้กินยาอย่างหนูเองนะกินเป็นหอบ
นี่ฮะ น่าชมมากครับเพราะว่า อันนี้จะเป็นไม้มงคล ในตัวเลยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าไปเข้ากับพุทธคุณนะครับโดยเกจิอาจารย์ปลุกเสกด้วยยิ่งจะถือว่าเป็น ไม้มงคลที่ สามารถนำไปใช้ได้นะครับอันนี้คนโบราณเราบรรพบุรุษเราถือว่าใครมีเขี้ยวพญาครุฑแล้วก็ ไม่ต้องเกรงกลัวใครนะครับ นี่แหละครับคือต้นครับอยากให้เห็นนะฮะ สวยงามจริงๆครับ ดูลักษณะใบนะฮะใบก็ไม่ได้แปลกพิสดารอะไรนะครับแต่ที่แปลกพิสดารก็คือผลนะฮะ ผลแก่ผลอ่อน ผลแก่แล้วก็ผลที่แห้งนะครับ ไม่รู้ว่าเพาะเมล็ดได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า ต้นพันธุ์ ก็ไม่มี นะไม่เห็นที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยยังไม่รู้ว่าจะขยายพันธุ์ได้ยังไงนะเกรงเหมือนกันว่าจะสูญพันธุ์นะครับ เอาละครับวันนี้เราได้เห็น ไม้ที่เป็นมงคลแล้วก็หายากครับได้ยินแต่ชื่อนั่นก็คือต้นพญาครุฑหรือเขี้ยวพญาครุฑครับนี่ครับที่ได้เห็นนะฮะ ทุกท่านได้ดูวิดีโอนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับสำหรับท่านที่ชอบพืชชอบสมุนไพร เราได้เห็นแล้วครับต้นพญาครุฑครับ